ใจใจทุกได้ละเอียดเนาะว่าเสียงเอ้ยสบายดีใจใจจอคักไลยดีใจต้องมีคุณภาพต้องคุณภาพน้บอกขมืดตื่นตาแล้วยังม่ผากันเลิกอย่เอาแล้วได้บ้าไปไนน่ะคุณได้กันตีดนีชุดนึง ว่าพากันอาบน้ำอาบน้ำไปบุญไปชีนกันเมียกับเมียาของน้องเปียวมานางเฝ้าอยู่มาคุมทักทายสบายดีเด้อป้าลุงบุจคูรสุขคุณเราผมกกบพออกันอีกแล้ว Bộ phở cả nhà như hươn Mày thảo nhầy cứ câu đạ. Bực cọp đây sổ ngắn đeo nó Sẵn đeo Chị mà chắc ăn Sẵn หาชุดผุนบอกราคาเนี่ย็ม่ต้องพูดถึงด FC พื้นเรามียนมากกับพอได้เปิดกเปิดใหญ่เลยเผุนวะต้องเห็นน้อยๆ ໄດ້ຕາມງົບบ่ຈົດໄວ້ຈົດໄວ້ມາເຂົ້າເດີ້ອ່າໂຕແລກບໍ່ໄດ້ເຫັນແຕ່ແບບນີ້ກ່ອນເນາະນີ້ຊິງ່າຍກວ່າເດີ້ເນາະເອຊຸດນເນຊວๆ เอาเครื่องลูกบอเอ้ามาฉันฮ่า่คนเครื่องคนเครื่องมาคนเครื่องพามเชีอกเป็นชื่อของมามาอีกแหละเต็มขั้นรถหนึ่ง โอ้น้ำแล้วขดน้ำขนไนลูกหลานเอ้ยตอนนี้มันจะน้ำพวกสปอนเซอร์เนาะกับมิการนั่นแหละน้ำซางัวไหนงัวในลูกเอ้ยบ่นคนมองคนผู้ชายในลูก สมกระตัวจ้าของว่าอยางนั้นบนุ่นั่นุ่นนคเขรีสหุ่นนุ่นนยี้เฮ้อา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 อะอาอน่ะอา่าอาา่นอาอาิาออาา แหบางกี่ลูกระา,างกลูกด้อเดาอยได้ดิสวยกันหลายคนอย่างแล้วมือ่นก็นบดมือ,อีกได้มือ,อ่นดินะวะ่าเราจิเปิดมือบเหให้ทานวันวสิบสี่กุมภาพันแมนยินตาม่าเสียงว่ารอกว่าเราจะเปิดสิบสี่กุมภาแล้วอะ ความรักฉันมอแบบสิ่งพิเศษให้เมียรเราเลยนะแบบนี้นะแมนไม่ได้ซื้ยพ่ายนอกแต่ว่าแบบว่าเป็นสินแบบว่า,านี่คือเปิดแบบ,แ,บ,บแมนน้นำจุงน้ำซาเต็มอยู่กระทิ้งแรง แต่แนวก็ชิจิบจิบเนีแหละว่าแม่น้องเปียวเอาไปมาปเหมือนจิบได้หรอวะเอาเสียงนักทุ่มจุดตัวนะนุ่นนี่กล้ามขึ้นได้บ่ โดยรว่เถินขนทางกับประเทศสะอาดสะอาา้านนั่นแหละตุ๊กอยังกับทางไปสบายแล้วบัานไม่กันพะ่อยนะป้ายเก็บก่อนเนดะียวของนะ เออนี่ยนักเด็กของนะเฉื่อยเนี่มันจของแพงๆเฉื่อยเนี่มันหมดเนี่ยหมดหลายล้านเติบเป็นี่มันหมดไหนได้เงินบาทกันเกือบชองพุ่บุญจักอนี่เนาะชองเอาอยู่อยู่บุชองนี่ เป็นเงินบาทน่ะนู้นน้อยแตกขนาดนั้นนะอยากชิว่าเลยเอ้ยวช่ปะเฮชลบด้วยค่ะเฮชลบด้วยบรรยากาศยามแดงประมาณหาโมงก็ตื่นเลยเนาะ lúc này nó chạy xoay cái này văng na sai cuội ở, tân na tân đăng ở. anh bia bong xì kheo nó bia mình พี่บักหนัก luôn đã mình ตัวไหนมันหนักเด้อเบลลูกด่ะมันบ่หนักมันบ่ mình บ่ โอ้โหจ้าพ่อกับพ่อจ้าความแนวเขาพ่อแบบใกล้พ่ออุตส่กินซื้อแล้วเจ้าเนี่ยมันใกล้ถนนหนทางมันง่ายดิเปิดเทื่ยนเจ้าของมันอยู่ช่งบัตรนี่เนาะย้ำผลยามอย่างกงี้ยงว่าแบบ ไงเนาะทางก็ด uh, so pues? ีเด้อบันไปนอนนาบ่เออไปถ่าดมาบ่เออังไงก้ามคือีไนอนตื่นมาเลยบ่ไปเห็ดยังไงเขีบอย่าง หันไปช่วยนะไม่นหันไปช่วยนะบายว่าเดี๋ยวนี้เนเนสบายดีป้าดุงเยอะดุดอยดีจินสบายดีอันนี้ใชสบายดีจ้ะเดี๋ยวนี้มาหน้าน้งมองไ่ดีไปลก Ấy nhìn đi. Ai con mò Ủa đáy Này chàng đáy đủ đi, ba đông dữ bà đi Ấy bà Ồ Sái chào nha chắc <laughs> sẽ đó luôn nó nọ nữa là nhau không ăn cân đâu cháy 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 độ, cháy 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 đằng ca cháy ô Ô cháy cháy kinh cháy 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 ไปเลย้ไม่าหรอกเฮ้ยแบบอ้คาสิกได้บดุอ้าวมีพนคาสิกบ้านนี่เอ้าเอ้ามาเจ็บได้บ่อื ขึ้ไนได้บรุ่มอื้อโอ้โห <c oughs> จะทอดเกิบลูกล่ะใส่เกิบนี่เอ้เนี่ยไม่บอกใส่เกิบ เราถ่ายมาแล้วถ่ายมาลุกลุกล oh. no. ุกเกือบจะได้ลุกเกือบเกือบอ่ะเกือบลุกละเนี่ยเอ้ยหนวดฉิมาเลยลุกเออเอาเกือบเร็วเร็วเร็วอาพีมาพี่อาพีกันพี่เน่พีเบลเรถ่ายมาแล้วเรถ่ายมาแล้วเนาะ

ขซอยกันน่ๆนี่ครับอ๋นตัวนี้มี2ขงอขางหนานี่ขางหน้าเด้ออมันยังมันเอใช่บ่

แเจ้าแถมมาบอแถมแถมคนาขาบอเฮ้ยอยู่นี่เมา

เดี๋ยวว่าไถ่ากันว่ประกอบเสร็จแล้วบ้ดนอีกแม่หนัแ่นเพนบุ

เปอมเปาเวแม่ค <aunque S 2> ่อย si <Har League? S 2> ู่่เปต๋อ่ที่เสร็จเรียบร้อยเอิญมาจัด <cười> <cười> <là nó. cười> <nó không> <cười> <cười> phần leo rồi lấy tí. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những สี้เลน่ชายเสือก้ามีไหล่หัวใจงผู้เฒ่านะฉันบังจีชายเสือเก้าให้มันขาดไปเลยสดี้เจ้าวยใ่สีนั่นน่าเสือแล้วงามหลาแใเสือหมยนั้นผมมชัยไปนั่นเนาะมชายให้แม่ชายเสือไหมไหมเข้าล ใส่ลาย你า่เวนี้ใส่ลายฮี่าฮ่าะือเนเย้งเกือกลยเกือกี่กายกะชีแไดญาติพี่น้องก็ชีลายชิ้ได้คือคักและไม่ท่าใหญ่ลูกหลานมามันยังดุเป็นยังหาอยาก ยันต๊บอลุบ่อมันสวยยันโต๊ะบอมาไมแม่อุ้มมยันต๊บอลุว้าวยังก็โอเคฉันแมเนี่จะได้คาบปลาดุกปก่อนเดอรชิปตากินเนสบายดีเดอ